สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ทางวัฒนชัยเจริญบ้านนะครับ ก็ นะครับ ไม่ได้มาขายรถนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้มาแจกนะครับ ท่านใดนะครับที่ต้องการใช้แครี่บอยนะครับ แครี่บอยอันนี้แจกฟรีเลยนะครับ ท่านใดที่ สนใจนะครับ ที่มีรถอยู่นะครับ ที่จำเป็นต้องใช้นะครับ ผ่านมาทางนี้นะครับ แวะมาดู มารับฟรีได้เลยนะครับ ให้คนละอันนะครับ มี2อันนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมพอจำได้นะครับ ตัวนี้เป็นของไมตี้นะครับ ใส่ไมตี้มาอันนี้ถอดนะครับอันนี้เก็บไว้นานแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ความยาวของเขานะครับ จะอยู่ประมาณ195เซนนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ ความกว้างจะอยู่ประมาณ155เซนนะครับ อันนี้นะครับใส่ไมตี้นะครับ หรือว่ารถขนาดไหนที่ใกล้เคียงนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ หาอยู่นะครับ ไม่ต้องเสียตังค์นะครับ มาเอาได้เลยนะครับ จะมี บวมๆนิดหน่อยนะครับ พวกนี้นะครับ นี่อันนี้ผมตอนแรกนะครับ จุดขยะตรงนี้นะครับ มันโดนความร้อนนิดนึงนะครับ แต่พวกกระจกยังดีนะครับ มีฝาท้ายด้วยนะครับเดี๋ยวพาเดินดูรอบนะครับ อันนี้แจกฟรีเลยนะครับ ลูกค้าที่ติดตามนะครับ ในทาง YouTube ก็ ผ่านมาแวะมาดูได้นะครับ โทรมาถามก่อนว่ามีใครมาหรือยังนะครับ แล้วก็เดินทางมานะครับ เอาไปเลยนะครับ ให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ มีฝาท้ายนะครับ เป็นของ City Boy นะครับ หลังคาก็ดีนะครับ ดีอยู่นะครับ อันนี้ของเป็นของToyota Mighty X นะครับ Mighty X นะครับ แต่รกนิดนึงนะครับ ก็เลยอยากเก็บ ไปนะครับ ให้ไปเลยให้ฟรีนะครับ กับอีกตัวนี้นะครับ เป็น City Boy เหมือนกันนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น4ประตูนะครับ ของ4ประตู แต่จำไม่ได้ว่าของรุ่นอะไรนะครับ มีฝาท้ายเหมือนกันนะครับ ความยาวเดี๋ยวผมวัดดูนะครับ ความยาวอันนี้ ความยาวอยู่ประมาณ155นะครับ อันนี้155นะครับ ความยาวนะครับ หน้าต่างมีครบทุกบานนะครับ ใช้งานได้ข้างหลังมีนะครับ เบ็ดเสร็จเลยนะครับ ส่วนความกว้างนะครับ ความกว้างเดี๋ยวผมวัดดูนะครับ ความกว้าง วัดยากนิดนึงนะครับ วัดคนเดียว ประมาณ152นะครับ ตัวนี้ประมาณ150ถึง152นะครับ ตัวนี้เป็นของ4ประตูนะครับมีบานหลังให้นะครับมีครบเลยนะครับท่านใดอยากได้นะครับก็ มารับฟรีได้ครับติดต่อมาสอบถามได้นะครับว่ายังอยู่ไหมนะครับมีท่านใดมาเอาไปหรือยังนะครับอันนี้ให้ฟรีนะครับแครี่บอยมี2อันนะครับ อันนี้ให้ลูกค้าที่ติดตามนะครับทาง YouTube นะครับ ก็เอาไปฟรีเลยครับเอาไปติดตั้งเองนะครับแล้วก็ไปเก็บสีเอานะครับรถสีอะไรก็ไปเก็บเอานะครับ บางทีจริงๆเวลาเราหานะครับก็ค่อนข้างแพงนะครับ เวลาซื้อกันก็หลายพันอยู่นะครับ กว่าจะไปติดตั้งกว่าจะไปเก็บสีนะครับอันนี้ผมให้ฟรีเลยนะครับให้ท่านละ1อันนะครับ ลูกค้าท่านละ1อันนะครับ มีของ แคป ไมตี้นะครับเดี๋ยวดูด้านในนะครับ ด้านในขึ้นลานิดนึงนะครับแต่ แผ่นหนังบุบยังสภาพโอเคอยู่นะครับไม่ขาดไม่ลุ่ยนะครับ นี่ บานกระจกมีทุกอันนะครับไม่ต้องไปใส่ซ่อมใส่กระจกใหม่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ จำไม่ได้ตัวนี้เป็นสภาพยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ขาดนะครับไม่ขาด ข้างหลังข้างบนดีอยู่นะครับ กระจกมีครบทุกบานนะครับ มีครบทุกบานเลยนะครับเลื่อนปิดได้นะครับ ล็อกได้ นะครับ อันนี้เป็นของแคปนะครับความกว้างความยาวตามที่ผมบอกเลยนะครับ ลองไปวัดรถดูของรถท่านนะครับ อันไหนใส่ได้ก็แวะมาเอาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับสอบถามมานะครับ ให้ฟรีนะครับแจกฟรีพวกนี้แจกฟรีนะครับไม่ใช่ ไม่ได้ขายนะครับให้ฟรีเลยทั้ง2อันนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับท่านใดเผื่อหาใช้งานอยู่นะครับ ก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0982744279 นะครับไม่ได้ขายนะครับแจกฟรีเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ของพวกนี้นะครับก็มาได้เลยนะที่เต็นท์นะครับ อยู่ที่ตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ โทรมาสอบถามได้นะครับหรือทักไลน์มาได้นะครับ ท่านใดจะมาก็โทรมาสอบถามก่อนของอยู่ไหมนะครับขอสักอันนะครับก็มาเอาได้เลยนะครับรถท่านใส่ได้นะครับ ก็อยากเอาออกนะครับ ออกไปเพราะว่ามันรกนะครับไม่ค่อยได้ใช้จริงๆพวกนี้ไม่ได้ใช้เลยนะครับไม่อยากขายด้วยนะครับแจกฟรีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับครับผมขอบคุณครับ